สวัสดีครับซีแฟนคลับทั่วโลกทั่วประเทศครับที่กำลังรับชมช่างอุดทำกินเที่ยวครับผม คลิปนี้ก็อยู่กับปัญหาของคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวแรกนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ทำการวัดแรงดันปั๊มติ๊กนะครับ วัดแรงดันปั๊มติ๊กแล้ว ก็รู้สาเหตุว่าปั๊มติ๊กทำงานอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์รถยังใช้งานได้นะครับ แต่ปัญหาคือรถมันอยากสั่นนะครับ มันมีอาการ สตาร์ทติดเครื่องแล้วมันสั่นมันหอบนะครับ อันดับต่อไปก็สิมาเช็คเบิ่งหัวฉีดมันนะครับว่า มัน ยังฉีดบอหรือมันเสียบอนะครับ มีน้ำมันซึมออกไปหัวฉีดบอนะครับ มันฉีดออกเป็นฝอยบอนะครับ ให้พาพี่น้องมาเช็คน้ำกันนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ มันจะมีน็อตเบอร์สิบนะครับสองตัว ค่ายสองตัวนี่ครับ เพื่อเขาจะเช็คว่า หัวฉีดมันยังทำงานดีบ่เนาะครับมันเป็นอย่างคือจัง มีปัญหาเรื่อง เดินเบาเราสะดุดนะครับ ซึ่งเขาทำการรีเซ็ต กล่องแล้วมันก็ยังยังมีอาการอยู่คือเก่านะครับ ขันน็อตสองตัวนะครับ สองตัวเก็บไว้นะครับ ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ อ่ามันจะมี มียางยางมันบกขึ้นมานำครับมันติดอยู่ เดี๋ยวสตาร์ทเบิ้งนะครับ อันดับแรกนะครับผมจะเปิดเปิดสวิตช์เพื่อให้ มันทำงานนะครับเอามาเบิ่งว่า มันมีน้ำมันซึมบ่นะครับ อืมบ่มีนะครับ มัน มัน เบิ่งนะครับ มีน้ำมันซึมบ่ แตะเบิ่งกันนะครับ ถ้ามันมีน้ำมันซึมออกมาในนึงมันก็ อาจจะทำให้เกิดปัญหานะ ลองสตาร์ทเบิ่งนะครับ ว่ามันยิงออกดีป่ะเนาะ อ่า ก็ออกดีนะครับ หัวฉีดก็ทำงานได้ดี อันดับต่อไปก็คงจะเป็น ล้างเลื่อนตัวนี้บ้างนะครับ ว่ามันมีปัญหาอย่างบ่นะครับมันถ้ามันสกปรกมันก็อาจจะเฮ็ดให้ การตรวจจับเส้นเสือต่างๆมันอาจจะบ่นิ่งนะครับอาจจะเพี้ยนไปได้เนาะ อันนี้ก็ได้ขันไว้ที่เก่านะครับผม ขันก็ค่อยๆเอาลงนะครับ เดี๋ยวลงแฮนครับค่อยๆเดี๋ยวมันสิ อย่างมันสิปีนนะครับ พอมันลงได้แล้วก็ ขันมาไปที่เก่าครับผม ขันพอประมาณนะครับขันแห้งขันแห้งมันจะแตกนะครับ ตัวนี้มันบ่ออกแล้วครับเพราะว่ามันมีแป้นล็อก พอประมาณนะครับ โอเค อ่าเข้ามาเบิ่งตัวนี้ครับบัดนี้ แล้วก็ ผมจะคลายไป ว่ามันเกิดปัญหาหยังบ่เนาะ ถอดออกมาแล้วครับโอ้ย เห็นบ่ ซูมบ่ครับกล้อง เห็นบ่ ดำเลยครับ ดำเลย เฮ้ย เพีย อากาศมันได้เข้าบ่ โอ้ยบ่ดีแล้วครับ ก็ต้องเป่าล้างเนาะ อุ้ยเป็นไรพี่น้องเห็นไหม ผมจะเอาน้ำมันมาเป่าล้างมาฉีดล้างลองเบิ่งนะครับ เนาะ เอ้ยเบิ่งเด้อ เหมือนเหมือนเลื่อนมันสกปรกว่ะ นะ เอ้ยพี่น้องเห็นเนาะ เป็นขี้เขม่าเลยครับตัน ขี้เขม่าตันเลยครับ ขี้เขม่าตันเลยเนาะโอ้ นะ นะพี่น้องปกติมันจะหู้ลวงหากันเลยนะ เมาตัน เดี๋ยวบ่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุนี้บ่เนาะครับมันก็ต้องคอยวิเคราะห์แก้ไขไปนะครับ มันก็บ่ อาจจะบ่ถูกหรือว่าอาจจะบ่ผิดนะครับ แต่การทำความสะอาดนะครับก็เป็นการ คอย ค้ำหา สาเหตุหรือข้อเสียข้อบกพร่องมันนะครับ ถึงมันจะอยู่ในรูนี่นะครับ เดี๋ยวหาลมมาเป่ากันครับ ผมจะเอาน้ำมัน ใส่ลองเบิ่งนะครับ หลุดซ้ำ หลุดหลุด หูมัน ตันขึ้นบ่ครับ มันอาจจะสกปรกก็ได้เนาะ อันนี้ก็ เดี๋ยวน้ำมันลงในหูนี่นะครับเล็กน้อยนะครับ พี่น้องเห็นกล่อง ค่อยๆเอาน้ำมันลงนะครับ มันลงในรู ผมหยอดน้ำมันลงนะครับ สตาร์ทเครื่องมันจักหน่อยนะ ครับผมเขาก็ได้ทำการ เป่าล้างนะครับโดยการสีดน้ำมันนะครับ สีดน้ำมันใส่เมื่อกี้ เขาก็เสียวตัวนี้คัน ลงไว้ที่เก่านะครับ คันไว้ที่เก่า คันให้มันสุดเลยครับ เราเขาต้องคอยปรับให้มันได้อยู่ที่ สองรอบครึ่งนะครับ ขันเลยครับผม ขันลงให้มันสุดกันนะครับ ขันลงกาไว้มันสุด ครับมันสุดอยู่หม่องใดนะครับ อันนี้คือสุดแล้วนะครับ เขาก็จำไว้ตำแหน่งที่มันมันเริ่มนะครับจาก จากจากศูนย์กลางนะครับ เขาก็นับไปเลยครับ ครึ่ง หนึ่งรอบนะครับอันอันนี้คือหนึ่งรอบ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือสองรอบนะครับ สองรอบแล้วอีกไม่อีกครึ่งรอบนะครับ มาอีกครึ่งรอบ เราก็ลองสตาร์ทเบิ้งนะครับ เปิดสวิตช์ อ่าครับ ฟังเบิ้งเข้าล่างเป็นการล้างเลื่อนแบบ บ่ถอดนะครับ มันรอบจะ จะได้อยู่นะครับ มันจะเร่งไปอีกนิดเดียวซ้ำ ไฟกับโบโชว์นะครับ ควันครับ รถคันนี้มีควัน ควันออกเลย เบิ่งดูตรงไหนเบิ่งควันนะพี่น้องเห็นควันนะ พี่น้องเห็นบ่เห็นควันนะ เสียงว่าวก็ยังพอนั่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวตรวจเช็คว่าวเบิ่งจักหน่อยเนาะ ครับผม ก็ สรุปผลการ แก้ไขนะครับ ตรวจเช็ค สรุปแล้วนะครับ ก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ารถมันหนึ่งมันก็ปั๊มติ๊กมันก็คือตะคลิปที่ผ่านมานะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สอง อ่า ลูกแหวนเป็นร้อยนะครับ ก็บ่มั่นใจว่าลูกแหวนหรือว่า อย่างหมวกว่าวนะครับเพราะว่าเบิ่นแห้งๆเรา มันมีควันนะครับมีควันออกเลยนะครับ มีควันออกแต่ว่ายังบ่ไหลนะครับยังจางๆนะครับ มีควันออกเนาะ ก็ ต้องถามลูกค้าเบิ่งก่อนนะครับว่า ขี่ไปก่อนบ่ลองเบิ่งก่อนบ่ส่วนเรื่อง ที่แก้ปัญหามันเบาดับ ติดแล้วดับมันก็ คงแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ว่า ส่วนเรื่องเปิดออกมา จะทำเบิ่งเช็คลูกแหวนบออีกทีนึงนะครับ การแก้ปัญหาควันกับมันต้องรื้อรื้อชุดนะครับรื้อชุดบนนะครับ เพื่อ อาจจะ เบิ่ง หลอดวาล์วนะครับหลวมบอหรือว่าซีลยางบอกวาล์ว ขาดบอหลวมบอ ลูกแหวนเป็นรอยบอนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะ หัวฉีดก็ไม่มีปัญหานะครับบิดเบิ้ลแล้วนะครับกลับไปได้สุดอยู่ครับมันจะมีรอบตัดของมันเนาะ ก็ถือว่าหัวฉีดยังผ่านนะครับ เลื่อนก็ทำการฉีดน้ำมันครับแล้วก็เป่าล่างนะครับก็โอเค กับบอลให้เปิดกล่องนะครับ กับบอลเปิดกล่องเอาคลิปต่อไปที่ภาพพี่น้องเปิดกล่องนะครับ เปิดกล่องคลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอนะครับมันสิมันสิโดนโพดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับการแก้ปัญหานะครับมันก็วิเคราะห์เป็น เป็นช่วงๆตอนๆไปนะครับผม เฮาสิมาสรุปว่าเออเป็นนั่นเป็นนี่เลยมันก็ บ่แม่นซะทีเดียวนะครับ สิ่งที่ผมล้าง เลื่อนแบบนี้มันบ่ถูกต้องนะพี่น้องก็ เกินช่างเบิ่งเราก็ แค่เฮ็ดแบบใดถูกต้องก็แนะนำผมมาก็ได้นะครับ บางคนก็อาจจะถอดมาหมดนะครับ แต่ผมบ่ได้ถอดผมก็อาศัยวิธีฉีดน้ำมันแล้วก็เป่าไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับผม คลิปหน้าผมจะพาเปิดกล่องเบิ่งว่า มันสกปรกบ่นะครับมันอากาศเข้าดีบ่ นะครับกล่องสกปรก เฮ็ดให้เลื่อนนะครับทำงานได้บ่เต็มที่นำแล้วก็มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปเฮ็ดให้แหวนลูกสูบ เป็นรอยนะครับ เป็นได้หมดซุแนวซุแนวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับในการ ล้างเลื่อน แบบ แบบเขาเอิ้นแบบใดล่ะ ล้างเลื่อนลิ้นแบบ ฉบับ ฉบับย่อนะฉบับลัดนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ